อย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด พร้อมเครือข่ายสถานีวิทยุกระจายเสียง สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สถานีทั่วประเทศ ขอนำท่านเข้าสู่รายการ อย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพ ดำเนินรายการโดยคณะทำงานภาคประชาชน กองพัฒนาศักยภาพผู้บริโภค สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข ผู้บริโภคปลอดภัย ผู้ประกอบการก้าวไกล ระบบคุ้มครองสุขภาพไทย ยั่งยืน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับรายการ อย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพ วันนี้ดิฉันเภสัชกรหญิงสินีนาฏ สีสรรค์ จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการค่ะ เช่นเคยนะคะ วันนี้เรามีสาระความรู้ดีๆมาฝากกันค่ะ ในเรื่องของการเลือกซื้อและใช้เก้าอี้นวด เครื่องนวด เลือกอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เราได้รับเกียรติจากวิทยากรจากกองควบคุมเครื่องมือแพทย์ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เภสัชกรหญิงภาวิณีส่งเสริมค่ะ เภสัชกรชำนาญการนะคะ และสำหรับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ มีคำถามให้คุณผู้ฟังทางบ้านได้ร่วมสนุกและตอบคำถามชิงรางวัลกันค่ะ หัวข้อเรื่องงานวิจัยไทย สู้ภัยโควิด วันนี้เราจะมาเฉลยคำตอบกันนะคะ กับคำถามที่ว่า ยาฟาวิพิราเวียสามารถช่วยรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้จริงหรือไม่ คำตอบก็คือ จริงนะคะ ยาฟาวิพิราเวียสามารถรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ
ตรวจเลขผลิตภัณฑ์สุขภาพอย.ใครๆก็ตรวจได้ ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์สุขภาพมากมาย วางขายตามท้องตลาด และช่องทางออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อาหาร ยา เครื่องสำอาง เครื่องมือแพทย์ วัตถุอันตรายที่ใช้ในบ้านเรือน ผลิตภัณฑ์สมุนไพร แต่รู้หรือไม่คะ ว่ามีบางผลิตภัณฑ์ที่มักแอบอ้าง ว่าได้รับอนุญาตจากอย.แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ดังนั้นเพื่อไม่ให้ผู้บริโภคถูกหลอกจากผลิตภัณฑ์ปลอมที่ผิดกฎหมาย ไม่ได้คุณภาพ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรืออย.จึงได้จัดทำช่องทาง เพื่อให้ผู้บริโภคสามารถตรวจสอบเลขผลิตภัณฑ์สุขภาพได้ด้วยตัวเอง ซึ่งเป็นช่องทางที่เข้าถึงง่าย ไม่ยุ่งยาก สร้างความมั่นใจในการเลือกซื้อ และเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพ โดยแบ่งเป็นช่องทางต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ไลน์ ไปที่เมนูเพิ่มเพื่อน แล้วสแกน คิว อาร์ Code หรือค้นหาจาก ไลน์ ไอ ดี ชื่อ แอท เอฟ ดี เอ ไทย สอง อย. Smart Application สามารถโหลดได้ที่ App Store หรือ Play Store เปิดโปรแกรม แล้วปัดหน้าจอซ้ายหรือขวา เพื่อเลือกเมนูตรวจเลขที่ผลิตภัณฑ์สุขภาพ สาม เว็บไซต์ อย.ชื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลื่อนลงด้านล่าง จากนั้นเลือกเมนูตรวจสอบผลิตภัณฑ์ สี่ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ อาร์ วาย โอ อาร์ ดอท คอม เลือกเมนู Service จากนั้นเลือกตรวจเลขผลิตภัณฑ์
น้องยา แล้วถ้าหากตรวจสอบเลขผลิตภัณฑ์ผ่านช่องทางต่างๆของอย.แล้ว ไม่พบข้อมูลของผลิตภัณฑ์ หรือข้อมูลไม่ตรงกับฉลาก สามารถร้องเรียนกับอย.ได้ใช่หรือเปล่า แล้วพี่ต้องทำอย่างไรดีล่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าตรวจเลขที่ขออนุญาต หรือจดแจ้งแล้วไม่พบ หรือผลิตภัณฑ์ไม่ตรงกับรายละเอียดบนฉลาก อาจแปลว่าผลิตภัณฑ์นั้นแอบอ้าง หรือสวมเลขอย.ได้ พี่หาลองตรวจสอบอีกครั้ง หรือถ้ามั่นใจว่าไม่มีแน่ ร้องเรียนผ่านช่องทางต่างๆ หลายช่องทางได้เช่นกัน ดังนี้ค่ะ สายด่วนอย.หนึ่งห้าห้าหก ทาง Facebook ชื่อ เอฟ ดี เอ ไทย ทางอีเมล หนึ่งห้าห้าหก แอท เอฟ ดี เอ ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช ไลน์ แอท เอฟ ดี เอ ไทย ติดต่อร้องเรียนด้วยตนเองในกรุงเทพมหานคร แจ้งที่ศูนย์จัดการเรื่องร้องเรียน และปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งในอย.จังหวัดนนทบุรี หรือต่างจังหวัดแจ้งที่กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภค และเภสัชสาธารณสุข สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศ ทางอย.จะมีหน่วยงานด้านนี้โดยตรงที่จะรับเรื่องร้องเรียน เพื่อส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบ และดำเนินการตามกฎหมาย หากพบว่ามีความผิดต่อไป นอกจากจะร้องเรียนเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆที่ผิดกฎหมาย และแอบอ้างเลขอย.ทางช่องทางต่างๆแล้วนั้น ทุกคนยังสามารถร้องเรียนเกี่ยวกับการได้รับผลกระทบ ได้รับอันตราย หรือมีผลข้างเคียงจากการใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆ ทั้งที่ได้ปฏิบัติตามวิธีใช้ คำแนะนำ หรือข้อควรระวัง ตามที่ระบุในฉลากแล้วได้อีกด้วยค่ะ ช่องทางต่างๆของอย.มีมากมายเลยใช่ไหมล่ะคะ ใครๆก็สามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ได้ อย่าลืมนะคะ ก่อนซื้อ ก่อนใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพ ต้องตรวจสอบข้อมูลต่างๆ บนฉลากทุกครั้ง เพื่อความมั่นใจ และอ่านฉลาก พร้อมปฏิบัติตามคำเตือน เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองด้วยค่ะ
เข้าสู่การสัมภาษณ์พูดคุยช่วงแรกกันเลยนะคะ คุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเภสัชกรหญิงภาวิณีส่งเสริม จากกองควบคุมเครื่องมือแพทย์สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ สวัสดีค่ะ คุณภาวิณี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะคุยกันในหัวข้อเรื่องของการเลือกซื้อและใช้เก้าอี้นวด เครื่องนวดอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะ ในคำถามแรกเลยนะคะ อยากจะสอบถามว่าเก้าอี้นวดไฟฟ้าคืออะไรคะ และมีลักษณะอย่างไรคะ
ค่ะ เก้าอี้นวดไฟฟ้านะคะ จะมีลักษณะเป็นเก้าอี้ที่เหมือนเป็นเก้าอี้โซฟาที่มีขนาดใหญ่นะคะ เพื่อที่จะให้สามารถรองรับร่างกายได้ทุกส่วน แล้วก็จะมีระบบการนวดโดยการทำงานของระบบไฟฟ้าค่ะ
สำหรับคำถามต่อไปนะคะ เก้าอี้นวดเป็นสินค้าที่อย.ควบคุมหรือต้องขออย.ใช่หรือไม่คะ ถ้าใช่แล้วเนี่ย สินค้านี้จะจัดเป็นเครื่องมือแพทย์ประเภทแบบใดคะ
ค่ะ สำหรับเก้าอี้นวดนะคะ ก็คือจัดเป็นเครื่องมือแพทย์นะคะ ซึ่งเป็นสินค้าที่อยู่ในการกำกับดูแลของอย.โดยกองควบคุมเครื่องมือแพทย์นะคะ ดังนั้นหากจะผลิตหรือนำเข้าเก้าอี้นวด ก็จะต้องมาขออนุญาตให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จึงจะสามารถนำไปผลิตหรือนำเข้าเพื่อที่จะไปขายในท้องตลาดได้ แล้วก็จัดเป็นเครื่องมือแพทย์ประเภทแจ้งรายการละเอียดค่ะ
หลายๆท่านก็คงเพิ่งทราบเลยนะคะว่าเจ้าเก้าอี้นวดจัดเป็นเครื่องมือแพทย์ที่อย.จะต้องควบคุมนะคะ เช่นกันเลยนะ สำหรับคำถามต่อไปค่ะ อยากจะสอบถามว่าคุณสมบัติหรือสรรพคุณของเก้าอี้นวดที่เขามาขออนุญาตกับทางอย.คืออะไรบ้างคะ
ค่ะ สำหรับคุณสมบัติหรือสรรพคุณของเก้าอี้นวดนะคะ ที่มาขออนุญาตเนี่ยที่เราให้ไปนะคะ ก็คือจะต้องช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อเฉพาะที่ชั่วคราวนะคะ กับเพิ่มการไหลเวียนโลหิตเฉพาะที่ชั่วคราวค่ะ
ค่ะ และในปัจจุบันเนี่ยค่ะ เราเห็นในท้องตลาดหรือว่าในเว็บไซต์หรือว่าในสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ มีการโฆษณาขายเก้าอี้นวดตามที่เป็นข่าวนะคะ หรือว่าไปใช้แล้วก็เกิดอันตรายขึ้นนะคะ ก่อนที่ผู้บริโภคจะซื้อเก้าอี้นวดมาใช้ อยากจะให้คุณภาวิณีช่วยแนะนำค่ะว่าเราจะมีวิธีหรือมีช่องทางอย่างไรบ้างในการที่จะตรวจสอบนะคะ ว่าเก้าอี้นวดนั้นเนี่ยได้รับอนุญาตจากอย.แล้วหรือยังค่ะ
ก็สำหรับประชาชนทั่วไปนะคะ สามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าเก้าอี้นวดนั้นเนี่ยได้รับการอนุญาตจากอย.แล้วหรือไม่นะคะ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ ดี เอ ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ แล้วก็ไปที่หัวข้อตรวจสอบผลิตภัณฑ์ค่ะ จากนั้นนะคะก็เข้าไปพิมพ์คำว่าเก้าอี้นวดค่ะ ก็จะพบรายชื่อเก้าอี้นวดที่มาขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้สามารถเลือกซื้อเก้าอี้นวดได้ ตามรายชื่อที่ปรากฏค่ะ
ดีเลยนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านนะคะ บางทีอยากจะซื้อใช้แล้วก็ไม่ทราบว่า เอ๊ะ เราจะทดสอบได้ยังไง หรือเราจะเช็คได้ยังไงว่า อันเนี้ยคืออย.อนุญาตแล้วหรือยังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่สามารถที่จะไปตรวจสอบตามช่องทางที่แจ้งไปได้เลยนะคะ และคำถามต่อไปค่ะ นอกจากตัวเก้าอี้นวดแล้วนะคะ ที่เราเห็นกันแล้วตามท้องตลาดเนี่ยนะคะ เรายังเคยเห็นอุปกรณ์การนวดนะคะ แบบใส่ไฟฟ้าที่เสียบไฟฟ้าได้หรือว่าใส่ถ่านได้นะคะ ที่เป็นลักษณะที่ให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถใช้นวดเองที่บ้านได้ สินค้าในลักษณะแบบนี้เข้าข่ายเป็นเครื่องมือแพทย์ที่อย.ต้องควบคุมด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ สำหรับอุปกรณ์การนวดแบบที่ใช้ไฟฟ้าหรือใส่ถ่านที่มีคุณสมบัติช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อเฉพาะที่ชั่วคราวหรือเพิ่มการไหลเวียนโลหิตเฉพาะที่ชั่วคราวนะคะ ก็จะจัดเป็นเครื่องมือแพทย์ที่อยู่ในการกำกับดูแลของอย.โดยกองควบคุมเครื่องมือแพทย์เช่นกันค่ะ ซึ่งถ้าจะผลิตหรือนำเข้าอุปกรณ์ในลักษณะดังกล่าวนี้ก็จะต้องมาขออนุญาตให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปผลิตหรือนำเข้าเพื่อไปขายในท้องตลาดได้เช่นเดียวกันกับเก้าอี้นวดนะคะที่แจ้งมาข้างต้นค่ะ
ลักษณะที่จะตรวจสอบก็คือเหมือนกันเลยถูกไหมคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับเครื่องนวดต่างๆเนาะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังท่านใดสนใจที่จะซื้อไปใช้หรืออยากรู้ว่าที่เรากำลังจะซื้อเนี่ยมีอย.แล้วหรือเปล่า อย.ผ่านแล้วหรือยังนะคะ ก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปพักเบรกกันสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันในช่วงที่สองค่ะ
เพราะผลิตภัณฑ์สุขภาพเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิต สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ในฐานะหน่วยงานที่มีหน้าที่กำกับดูแลความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์สุขภาพ จึงได้ส่งเสริมผู้บริโภคให้มีความรู้และมีศักยภาพในการเลือกบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพได้อย่างปลอดภัย อย.ได้เปิดช่องทางให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลความรู้ข่าวสารต่างๆจากเว็บไซต์และสื่อโซเชียลมีเดียอีกทั้งสามารถตรวจสอบผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ได้รับอนุญาตจากอย.ผ่านทางเว็บไซต์ของอย.แอปพลิเคชันหรือทางไลน์ของอย.เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพนอกจากนี้ยังเปิดช่องทางสำหรับผู้บริโภคที่ต้องการแจ้งเบาะแส หรือร้องเรียนเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ได้มาตรฐาน โดยสามารถติดต่อผ่านช่องทางต่างๆ เช่นสายด่วนอย.หนึ่งห้าห้าหก ไลน์ Facebook เอฟ ดี เอ ไทย หรือติดต่อด้วยตนเองที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา และสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศ ช่องทางการติดต่อของอย.เป็นประตูเข้าถึงข้อมูลความรู้ผลิตภัณฑ์สุขภาพ ร้องเรียน แจ้งเบาะแส เพื่อการใช้ชีวิตอย่างปลอดภัย และมีคุณภาพ
ตั้งสติก่อนนะครับ แชร์ข่าวโดยไม่เช็คแบบนี้อาจส่งผลกระทบต่อผู้อื่นได้นะครับ
เอาแล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะว่าข่าวที่แชร์ออกไปอ่ะมันเป็นจริงหรือเปล่า
อย.เช็คชัวร์แชร์ครับ ช่องทางในการตรวจสอบข้อมูลสุขภาพให้ละเอียดรอบคอบ ก่อนแชร์ข้อมูลออกไป สร้างความเข้าใจผิดให้กับผู้อื่น การส่งต่อข้อมูลสุขภาพแบบผิดๆ โดยไม่ตรวจสอบให้ดีก่อน อาจทำให้ผู้รับข่าวสาร เสียโอกาสในการรักษาที่ถูกต้อง และทำให้โรคที่เป็นอยู่มีความรุนแรงมากขึ้นได้นะครับ ตั้งสติก่อนส่งต่อข้อมูล เช็คก่อนแชร์ รู้ทันก่อนอันตราย
ช่องทางการสื่อสารอย่างเป็นทางการ ที่จะทำให้คุณทราบข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจบนโลกออนไลน์ หากไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารที่สำคัญ เพียงแอดไลน์ ไลน์ แอท เอฟ ดี เอ ไทยได้เลยครับ
ค่ะคุณผู้ฟังเรากลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงที่สองนะคะของการพูดคุยในวันนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะคำถามต่อไปนะคะอยากจะสอบถามว่าผลิตภัณฑ์ที่มีการแช่เท้าหรืออวัยวะลงไปในน้ำนะคะที่เป็นอ่างเนาะที่เราเคยเห็นกันนะคะแล้วแช่ไปแล้วเนี่ยน้ำจะเปลี่ยนสีซึ่งจะมีการกล่าวอ้างว่าผลิตภัณฑ์ในลักษณะแบบนี้ค่ะสามารถที่จะวินิจฉัยโรคได้หรือว่าใช้รักษาโรคได้สินค้าแบบนี้ค่ะที่เขาโฆษณากันตามที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้จริงหรือเปล่าทำได้จริงหรือเปล่านะคะ
ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนะคะ หากเขามีการกล่าวอ้างเคลมนะคะว่าเครื่องมืออันนั้นสามารถที่จะใช้วินิจฉัยหรือรักษาโรคได้เนี่ยก็จะจัดเป็นเครื่องมือแพทย์ที่จะต้องประเมินประสิทธิภาพและความปลอดภัยนะคะแล้วก็จะต้องมาขออนุญาตกับอย.ให้เรียบร้อยนะคะแต่ว่าในขณะนี้เนี่ยยังไม่มีผลิตภัณฑ์ประเภทดังกล่าวที่ได้รับการอนุญาตจากอย.เลยค่ะ
ค่ะงั้นก็แสดงว่าถ้าใครที่เห็นผลิตภัณฑ์แบบนี้แล้วอยากจะซื้อนะคะก็ต้องทราบนะคะว่า ยังไม่มีผลิตภัณฑ์ลักษณะแบบนี้ที่ได้รับการอนุญาตจากอย.ไปนะคะที่บอกว่าแช่เท้าลงไปแล้วน้ำจะเปลี่ยนสีแล้วสามารถที่จะวินิจฉัยได้เลยว่าคุณเป็นอะไรหรือว่ารักษาโรคร้ายต่างๆได้อันนี้ยังไม่มีที่อย.เรารับรองไปเลยนะคะเนาะค่ะแล้วก็คำถามต่อไปค่ะ ให้ช่วยย้ำกันอีกทีนึงค่ะว่าสำหรับช่องทางในการตรวจสอบสินค้านะคะที่ได้รับการอนุญาตจากอย.ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้นวดเครื่องนวดหรืออะไรต่างๆที่เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะเราสามารถที่จะตรวจสอบได้ที่ไหนบ้างนะคะ
ค่ะ ก็จากที่บอกไปนะคะ ก็คือสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ว่าเก้าอี้นวดหรือเครื่องนวดนั้นเนี่ยได้รับการอนุญาตจากอย.แล้วหรือไม่นะคะ โดยให้เข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ ดี เอ ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ แล้วก็ไปที่หัวข้อตรวจสอบผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าเก้าอี้นวดหรือเครื่องนวดนะคะ ก็จะพบรายชื่อเก้าอี้นวดหรือเครื่องนวดที่มาขออนุญาตเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะถ้าไม่พบรายชื่อนี่ก็หมายความว่าอย.ยังไม่ได้อนุญาตถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะและสำหรับคำถามต่อไปนะคะลักษณะของเก้าอี้นวดที่เป็นเครื่องมือแพทย์หรือว่าเครื่องนวดที่ทางอย.อนุญาตให้มีการแจ้งรายการละเอียดในขณะนี้นะคะมีคำเตือนข้อควรระวังอะไรบ้างในการที่จะให้ผู้บริโภคเนี่ยตรวจสอบแล้วก็ย้ำเตือนกันนะคะถ้าจะใช้ผลิตภัณฑ์ประเภทนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับคำเตือนนะคะ ก็คือพวกเก้าอี้นวดหรือเครื่องนวดเนี่ยควรจะใช้ภายใต้คำแนะนำของแพทย์นะคะ หรือนักกายภาพบำบัดนะคะ แล้วก็เครื่องนี้อาจจะทำให้เกิดอาการช็อกหรือหมดสติจากการทำงานผิดปกติของเครื่อง หรืออาจทำให้เกิดการบาดเจ็บของร่างกายจากการรั่วของกระแสไฟฟ้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องระวังด้วยแล้วนอกจากนี้นะคะ ก็อาจจะก่อให้เกิดการไหม้บริเวณผิวหนังของผู้ใช้นะคะ อันเป็นผลมาจากการไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิให้สม่ำเสมอของเครื่องได้ หรือจากการใช้อุปกรณ์ดังกล่าวไม่ถูกต้อง หรือจากการใช้ต่อเนื่องมาเป็นเวลานานนะคะ ดังนั้นจึงควรมีการตรวจสอบความไวในการรับความรู้สึกของผู้ใช้ก่อนที่จะใช้ด้วย รวมถึงกำหนดเวลาในการใช้งานของเครื่องด้วยนะคะ แล้วก็ใช้แทนการออกกำลังกายไม่ได้ค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะก็ควรจะระวังนะคะในบริเวณที่เป็นปุ่มกระดูก บริเวณด้านหน้าลำคอ ผู้ที่มีภาวะกระดูกพรุนนะคะ ผู้ที่ไม่สามารถให้ความร่วมมือได้ดีนะคะ ผู้ที่มีเนื้องอกหรือเป็นวัณโรคนะคะ แล้วก็ผู้ที่มีความผิดปกติของระบบไหลเวียนโลหิต เช่นเป็นเส้นเลือดขอดนะคะ หรือมีการอักเสบของหลอดเลือดดำนะคะ แล้วก็บริเวณที่มีความผิดปกติของผิวหนัง หรือโรคทางผิวหนัง เช่นบวมผื่น มีอาการอักเสบหรือติดเชื้อนะคะ ก็ไม่ควรที่จะใช้เครื่องนวดค่ะ
จากเท่าที่ฟังดูเนี่ยนะคะก็เห็นว่าโอ้โหมีคำเตือนแล้วก็ข้อควรระวังเป็นพิเศษหลายอย่างเลยนะคะซึ่งถ้าคุณผู้ฟังที่สนใจอยากที่จะใช้หรือว่ามีอยู่แล้วที่บ้านนะคะแล้วจะใช้เนี่ยก็ต้องดูตรงนี้ด้วยเป็นอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าเครื่องพวกนี้บางครั้งเนี่ย การที่เราใช้โดยที่เราไม่รู้ว่าอันนี้เป็นข้อควรระวังอันนี้เป็นข้อห้ามใช้นะคะ ก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงได้นะคะกับตัวของผู้ใช้เนาะนะคะก็ให้ดูกันให้ดีๆเลยนะคะค่ะแล้วก็ อยากให้คุณภาวินีนะคะช่วยฝากอะไรกับคุณผู้ฟังนิดนึงนะคะที่ฟังรายการของเราอยู่ว่าการที่จะเลือกซื้อแล้วก็เลือกใช้เก้าอี้นวดเครื่องนวดนะคะให้เราต้องดูอะไรบ้างนะคะเป็นพิเศษแล้วก็ต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะเพื่อที่จะได้ใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่แจ้งไปนะคะว่าเวลาจะใช้เก้าอี้นวดเนาะก็ควรจะใช้ภายใต้คำแนะนำของแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดนะคะ แล้วก็ เอ่ออย่าใช้ติดต่อกันเป็นเวลานานนะคะ เพราะว่าอาจจะก่อให้เกิดเป็นอันตรายกับร่างกายได้นะคะ แล้วก็บริเวณที่ควรระวังนะคะ ก็ควรระวังให้เป็นพิเศษนะคะ เช่นบริเวณปุ่มกระดูกบริเวณด้านหน้าลำคอนะคะ ก็ไม่ควรจะใช้เนาะ แล้วก็ผู้ที่มีความผิดปกติพวกระบบไหลเวียนโลหิตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ควรจะใช้นะคะ ก็ขอให้เอ่อช่วยกันจำด้วยนะคะว่าเออถ้าเรามีความผิดปกติอะไรประมาณนี้ก็ไม่ควรจะใช้เก้าอี้นวดค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะย้ำเตือนก็คือว่าก่อนใช้เนาะเราอ่านคู่มือการใช้ให้ดีถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต้องดูนะคะอ่านคู่มือการใช้ศึกษาคู่มือการใช้นะคะวิธีการใช้ให้ถูกต้องนะคะเพื่อที่เราจะได้ปลอดภัยนะคะในการใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพนะคะ ก็สำหรับประเด็นที่เราพูดคุยกันวันนี้นะคะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอีกหนึ่งประเด็นเลยนะคะในเรื่องของการเลือกซื้อเลือกใช้เก้าอี้นวดหรือว่าเครื่องนวดต่างๆเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยค่ะคนไทยนะคะหรือว่าคนยุคใหม่ทั่วๆไปเนาะมักจะมีอาการที่เป็นออฟฟิศซินโดรมมากขึ้นนะคะเพราะว่าเราทำงานอยู่กับโต๊ะ เก้าอี้นะคะหน้าจอคอมพิวเตอร์มากขึ้นดังนั้นเนี่ยก็จะมีการที่เราอยากจะได้เครื่องเนาะที่จะช่วยนวดช่วยผ่อนคลายรวมถึงตัวเก้าอี้นวดเนาะที่ระบุว่าอ่าสามารถที่จะใช้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อหรือว่าเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตได้นะก็ก่อนที่เราจะใช้ก่อนที่เราจะเลือกซื้อนะเราต้องมีความรู้นะคะคุณผู้ฟังเราก็สามารถตรวจสอบได้แล้วก็รู้ได้ว่าอ่าอันนี้เหมาะสมที่เราจะใช้หรือเปล่าเรามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่านะคะค่ะสำหรับกิจกรรมร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะสามารถติดตามคำถามและร่วมสนุกตอบคำถามเพื่อชิงรางวัลสุดพิเศษได้ที่เพจ Facebook FDApeople โดยที่คำถามประจำสัปดาห์นี้เราจะถามคุณผู้ฟังว่า คุณสมบัติของเก้าอี้นวดไฟฟ้า แท้จริงแล้วนั้นสรรพคุณที่อย.อนุญาตมีอะไรบ้างนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเภสัชกรหญิงภาวิณีส่งเสริมนะคะเภสัชกรชำนาญการจากกองควบคุมเครื่องมือแพทย์สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยามากเลยค่ะที่มาให้ความรู้กับคุณผู้ฟังในวันนี้นะคะขอขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
ตอนนี้อย.เขาเปิดบริการตัวแชทบอทใน ไลน์ นะครับ
เช็คข้อมูลสุขภาพผ่านทางไลน์ได้ที่ ไลน์ เอฟ ดี เอ ไทยครับ
นอกจากนี้ยังสามารถเข้าไปเช็คเลขผลิตภัณฑ์สุขภาพได้อีกด้วย เช็ค
ชัวร์
แชร์
ติดตามได้ที่เว็บไซต์ ชัวร์ ดอท ออย ดอท คอม Facebook เอฟ ดี เอ ไทย และ YouTube Channel เอฟ ดี เอ ไทย
เป็นเพื่อนทางไลน์กับ เอฟ ดี เอ ไทยแล้วได้อะไร เพียงกดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ เลือกเพิ่มเพื่อน กดค้นหา พิมพ์ แอท เอฟ ดี เอ ไทย กดค้นหา และกดเพิ่มเพื่อนได้เลย เพียงแค่ หก ขั้นตอนง่ายๆ ทั้งสะดวกและรวดเร็ว เราก็เป็นเพื่อนกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ข่าวแชร์ไหนไม่ชัวร์ สามารถเช็คข้อมูลที่แชร์บนโซเชียล ว่าจริงหรือปลอม ได้กับ อย. Digital Library พร้อมคลิปวิดีโอ อธิบายให้เข้าใจแจ่มแจ้ง เช็คเลขอย.ก่อนซื้อผลิตภัณฑ์สุขภาพ ได้ทุกที่ทุกเวลา เจอข่าวแชร์มั่วๆมา สามารถแจ้งเรื่องเช็คชัวร์แชร์กับอย.ได้ทันที นอกจากนี้ยังสามารถอ่านข้อมูลความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพอื่นๆ ฟังพอดแคสต์ชิลๆ หรือจะโหลดแอปพลิเคชันที่มีประโยชน์จากอย.ก็ได้ ทั้งแอปอย.ตรวจเลข แอปอย.เช็คชัวร์แชร์ และอย. Smart Application
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ขอเน้นย้ำประชาชนไม่ประมาท การ์ดอย่าตก ปฏิบัติตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ด้วยข้อปฏิบัติ เก้า ข้อง่ายๆ เพื่อช่วยกันลดความเสี่ยงของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่ง ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งให้สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า สอง ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่และน้ำ หรือเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ สาม อาบน้ำทันทีเมื่อกลับถึงบ้าน สี่ เว้นระยะห่างจากผู้อื่น หนึ่งถึงสอง เมตร ห้า หลีกเลี่ยงสถานที่แออัด หก ไม่อยู่ใกล้ผู้ป่วยไอ จาม เจ็ด รับประทานอาหารปรุงสุกใหม่ แปด หมั่นทำความสะอาดพื้นผิววัสดุที่มีการสัมผัสบ่อย และ เก้า ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น เพียงเท่านี้ก็สามารถป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ และที่สำคัญควรหมั่นสังเกตตนเอง ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย และอย่าลืมสแกนไทยชนะทุกครั้งที่ใช้บริการสถานที่สาธารณะต่างๆ ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพผลิตรายการโดยคณะทำงานภาคประชาชนสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข ท่านสามารถติดตามรับฟังได้ทุกวันพุธตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์มีความสุขสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังสวัสดีครับ